สวัสดีนะครับ ลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ นะครับ ครูยังไม่ได้แชร์หน้าจอแต่ก็พบปะพูดคุยกันก่อนนะครับ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับวันจันทร์หน้าครูอาจจะเชิญ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านรองชัยดำรงสิงหาเจริญวัฒน์ มานิเทศพวกเราด้วยมานิเทศติดตามการสอนของครูด้วยนะครับในสัปดาห์หน้าก็ฝากให้พวกเราเข้าเรียนกันเยอะๆแล้วก็ให้ สนุกสนานกับการเรียนนะครับวันนี้ นะครับวันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การเขียนนะครับมาตรฐานที่ 2.1 นะครับท 2.1 การเขียนก็มีหลายอย่างนะครับ แชร์หน้าจอเห็นหน้าจอครูยังครับ เด็กๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ มองเห็นชัดเจนไหมครับ โอเค อันนี้จะเป็น ตัวชี้วัดนะครับที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะต้องรู้การเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของ โควิด -19 นี้ก็ครูจะพยายามเน้นย้ำในส่วนตัวชี้วัดที่พวกเราต้องรู้นะครับที่มีความจำเป็นส่วนตัวชี้วัดที่ ควรรู้ก็จะเป็นการสอนในลักษณะของบูรณาการนะครับ อย่างมาตรฐานที่ 2.1 นะครับการเขียนเนี่ยเราก็จะมีตัวชี้วัด ที่จะต้องเรียนเลยเนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัวชี้วัดด้วยกันจะเน้นเรื่องของตัวชี้วัดเป็นหลักนะครับ ตัวชี้วัดที่ 1 ก็คือคัดลายมือตัวบรรจงนะครับ นะเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัดที่พวกเราได้ทำท้ายบทของแบบฝึกทักษะเกือบจะทุกบทถ้าเราสังเกตนะครับอันนี้ก็ได้ฝึกปฏิบัติอยู่แล้วเขียนสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำที่ถูกต้องชัดเจนและเหมาะสม อันนี้เราจะต้องมาลงรายละเอียดกันนะครับเขียนยังไงนะครับเขียนคำขวัญเขียนบทความเขียนคำแนะนำและก็เขียนแสดงอธิบายขั้นตอนนะครับ เขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพนะครับความคิดเพื่อใช้ในพัฒนาในงานเขียนนะครับเขียนข้อความจากเรื่องที่อ่าน เขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติอันนี้ได้เรียนแน่นอนนะครับเขียนย่อความก็จะได้เรียนแน่นอน เขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นนะครับได้ตรงตามเจตนาอันนี้ก็ต้องมาดูกันกรอกแบบรายการต่างๆอันนี้ก็มีความสำคัญเวลาที่เราไป สมัครหรือว่าเช่นไปธนาคารอย่างเงี้ยนะครับ เข้าคิวเราก็ต้องกรอกรายละเอียดในการฝากเงินถอนเงินนะครับถ้าไม่ฝากถอนผ่าน ATM หรือว่า ฝากอัตโนมัตินะครับก็จะมีการกรอกรายละเอียดข้อมูลหรือเวลาเราจะจบป .6 อย่างเงี้ย นะครับเราก็ต้องกรอกรายละเอียดในการไปสมัครเข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก็จะมีการกรอกรายละเอียดนะเราจะลงรายละเอียดให้ดูนะครับแต่วันนี้ตัวชี้วัดที่ครูจะนำมาสอนจริงๆก็คือเรื่องนะครับ การเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับนี่เลยนะครับการเขียนเรื่องตามจินตนาการ นะครับ ว่าเป็นอย่างไร เราจะต้องใช้ถ้อยคำอะไรมาเขียนแล้วมันถึงจะเป็น เรื่องนะครับซึ่งพอเราขึ้นไปชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ นักเรียนก็จะ เจอนะครับ มีการทดสอบนะครับระดับประเทศก็คือ O-NET นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างที่ครูใช้ฝึกพี่นักเรียนเขียนพี่นักเรียนชั้นป .6 เขียน ตลอดนะครับ แต่พวกเราป .5 ครูก็จะปูพื้นฐานให้ว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยนะครับ ว่าเวลาเราสอนเราไม่ได้สอน มั่วซั่วนะครับเพราะมีหลายๆท่านอาจคอยมองพวกเราอยู่นะครับฉะนั้นครูก็อิงในเรื่องของตัวชี้วัดในการสอน นะครับเพื่อที่ให้ลูกๆนักเรียนนั้นเข้าใจนะครับปูพื้นฐานอย่างพี่ป .5 ของปีที่แล้วซึ่งปัจจุบันเรียนชั้นป .6 เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เก่งนะครับเก่งในเรื่องของการเขียนนะครับ ซึ่งครูก็ปูพื้นฐานตอนพวกพี่ๆเขาเรียนอยู่ป .5 เช่นเดียวกัน และก็พี่ป .6 ที่จบออกไปปีการศึกษา 63 ที่ผ่านมา เขาทำคะแนน O-NET ไว้ได้เป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียนบ้านคลองลาวนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับค่าเฉลี่ย สูงนะครับ59%ถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนบ้านคลองลาวซึ่งมีการสอน ทดสอบวิชาภาษาไทยมานะครับเกือบจะทุกวิชาเลยก็ชื่นชมพี่นักเรียนป.6 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือเอามาเล่าให้ฟังในสิ่งที่ดีๆนะครับแต่เรา หลายๆท่านอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่พูดถึงนะครับอันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังเป็นแรงบันดาลใจนะครับว่า พี่ๆของพวกเรานั้นทำมาตรฐานเอาไว้ค่อนข้างดีฉะนั้นแล้วป.5 ปีนี้ครูเองยังไม่ได้สัมผัสพวกเราในเรื่องของการเขียนโดยตรงก็คือยังไม่ได้เจอกันในชั้นเรียนนะครับก็เลยวันนี้ก็จะหยิบยกเหล่านี้คำ การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์มาให้พวกเรา ได้เรียนรู้กันนะครับ นักเรียนดูนะครับว่า อันดับแรกเนี่ย ครูจะให้นักเรียนดูในเรื่องของ นี่เลยครับ ว่าเขียนเรื่องจากภาพมันจะเป็นเรื่องจากภาพได้อย่างไรนะครับอันนี้เทคนิคและวิธีการง่ายๆของครูเนี่ย ครูให้เทคนิคง่ายๆมันมีอยู่แค่4ประเด็นเท่านั้นนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องได้อย่างไร ปกติแล้วเรามักจะ เจออย่างนี้นะครับ ครูให้คำว่า ใครนะครับ สิ่งต่อมาพวกเรามักจะเจออย่างที่สองก็คือ ทำอะไรใช่ไหมครับ 3เกิดอะไรขึ้นก็คืออย่างไร ถ้าให้ละเอียดมากก็จะมีแทรกเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไหน อันนี้เป็นมาตรฐานของ การเขียนย่อความการเขียนเรื่องจากภาพ ทุกๆที่เขาก็จะทำแบบนี้อันนั้นคือมาตรฐานของคนอื่นครับแต่ในแบบฉบับของครูเองครูจะให้แบบนี้นะครับว่าการเขียนเรื่องจากภาพมันจะเป็นเรื่องได้ยังไงนะครับ การเขียนเรื่องจากภาพ หนึ่งเลยครับ จะต้องมี ใครครับนักเรียนครับ ตัวละครถูกต้องครับอย่างเช่นในภาพ เดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วจะให้ดูนะครับตัวละครเนี่ยสำคัญนะครับ มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับคำว่าใครใครก็คือตัวละครนั่นแหละครับในภาพที่เราเห็น ในภาพเมื่อกี้อาจจะมีสิงโตมีสัตว์ป่านั่นคือตัวละครหลักๆนะครับ ในการเขียนตัวละครเนี่ยนักเรียนจะตั้งชื่อให้เขาว่าชื่ออะไรยังไงก็ได้เพราะเขาบอกว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับเพราะว่าไม่มีใครไปตีกรอบเราว่า สิงโตต้องชื่อแบบนี้นะเพราะเราเป็น คนกำหนดเขาบทบาทของเขานะครับว่าเขาต้องชื่ออะไรเขาจะต้องไปทำอะไรแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะครับมันถึงจะเป็นเรื่องนะครับอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งการเขียนเรื่องภาพจะต้องมีตัวละคร2ครับ สถานที่ เยี่ยมมากครับสถานที่ก็คือฉากอะครับถ้าเป็นบทภาพยนตร์ก็จะมีฉากถ้าเป็นละครก็จะมีฉาก พระเอกนางเอกไปเจอกันไปพบรักกันแล้วมีการสนทนากันสมมตินะครับก็จะต้องมีฉาก เราต้องเวลาเราดูจากภาพเราต้องดูองค์ประกอบของภาพด้วยว่าฉากนั้นเกิดขึ้นที่ไหน เราจะเขียนอย่างไรก็ได้แต่ให้สมเหตุสมผลนะครับอาจจะณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง นะครับ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยเขาก็ไม่ไประบุแล้วเขาก็ไม่ไปดูตรวจสอบแล้วว่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยอยู่ส่วนไหนวะเขาไม่ไปสำรวจขนาดนั้นนะครับแต่เขาต้องการให้เรารู้ว่าเมื่อมีตัวละครแล้วก็ต้องมีสถานที่นะครับ อันนี้สำคัญ นะครับเมื่อมีตัวละครมีสถานที่แล้วตัวละครแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มี แค่ตัวเดียวนะครับมันจะต้องมีหลายๆตัวเมื่อมีหลายๆตัวปุ๊บตัวละครก็จะต้องนะครับ แสดงพฤติกรรมลูก แสดงพฤติกรรม ต่อกัน คำว่าแสดงพฤติกรรมต่อกันนักเรียนหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมครูดุลใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากคำว่าแสดงพฤติกรรมต่อกันก็คืออะไรครับ คือมีการพูดคุยมีการสนทนา มีการทำโน่นนี่นั่นแล้วจนเกิดเป็นบทสรุปของเรื่องนะครับตัวที่4นะครับที่สำคัญเลย นะครับตัวละครสถานที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมต่อกันแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น พูดง่ายๆก็คือสรุปเรื่องครับ ว่าเรื่องที่เราเขียนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนักเรียนไม่ต้องบอกว่า จาก ละครเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่านักเรียนไม่ต้อง สรุปแบบนั้น แต่เรื่องที่เราเขียนมานะครับครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เนี่ยอย่างในห้องของครูเนี่ยครูเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากจะมีทั้งแก้วพลาสติกและก็ แก้วกระดาษ นะครับสมมติครูจะแต่งเรื่องให้นักเรียนฟังนะครับ ให้นักเรียนดูว่าภาพสมมุติว่ามีภาพแก้วกาแฟที่เป็นแก้วพลาสติกนะครับแล้วก็แก้วกาแฟที่เป็นแก้วกระดาษนะครับครูจะทำให้เขามีชีวิตนะครับเขาเรียกว่า ถ้าในเชิง การเขียนเขาเรียกว่า บุคลาธิฐานก็คือทำให้สิ่งที่ไม่มีชีวิต กลายเป็นสิ่งมีชีวิตสามารถสนทนากันได้ในความเป็นจริงเนี่ยแก้วมันคุยกันได้ไหมลูก ได้ไหมครับ แก้วมันคุยกันไม่ได้ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูนะครับครูจะยกตัวอย่างตัวละครสถานที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมต่อกันเกิดอะไรขึ้น นะครับครูก็จะเริ่มจากณห้องเรียน ภาษาไทย แห่งหนึ่ง มีแก้วกาแฟ2ใบ วางอยู่บนโต๊ะของคุณครู แก้วกาแฟ ทั้งสองต่างมองหน้ากันและกัน แก้วกาแฟพลาสติก เอ่ยถามเจ้าแก้วกาแฟ ที่ทำจากกระดาษว่าไอ้แก้วกระดาษ วันนี้นายรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง ฉันก็รู้สึกว่าวันนี้อากาศอบอ้าว แต่สิ่งที่ฉันกำลังรอคอยอยู่ทำไมยังไม่เห็นคุณครูที่มาสอนทุกวัน มาที่ห้องเลย เจ้าแก้วกระดาษตอบแก้วพลาสติกเห็นไหมครับเริ่มมีการสนทนากันแล้ว ใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาคุยอะไรกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปไม่นาน แก้วพลาสติกถาม เจ้าแก้ว กระดาษว่า นายคิดว่านายมีประโยชน์อะไรบ้าง นายเป็นแค่แก้วกระดาษธรรมดาธรรมดา ดูสิ เวลาคนใช้นายเสร็จแล้ว นายก็ต้อง ถูกโยนทิ้งลงไปในถังขยะ นายรู้สึกน้อยใจไหม แก้วพลาสติกถามแก้วกระดาษ แก้วกระดาษ ยิ้มรับแล้วตอบกลับไป ว่า ฉันภูมิใจ ฉันมาจากต้นไม้ เมื่อคนใช้ฉันเสร็จแล้ว บางคนนำฉันกลับไปรีไซเคิล บางคน นำฉัน ไปทิ้งขยะ แต่ฉันดีใจ ที่ ในระยะเวลาอีกไม่นาน ฉันก็สามารถย่อยสลายไปตามกาลเวลาได้ ไม่ทำให้สิ่งแวดล้อม เป็นมลพิษ แก้วกระดาษตอบแก้วพลาสติกด้วยน้ำเสียง ภาคภูมิใจ แก้วพลาสติก เออใช่ของนาย นายก็มีประโยชน์ของนาย ฉันเอง ฉันก็มีประโยชน์ของฉัน แล้วประโยชน์ของนายอย่างไรล่ะ แก้วกระดาษถามแก้วพลาสติก สำหรับของฉันนั้นสามารถใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ใช้ได้นาน หลายปีถ้าเจ้าของรู้จักรักษา เป็นการประหยัด ต้นทุนไม่ต้องซื้ออีก ไม่ต้องซื้อบ่อยๆ ทำให้เกิดการประหยัดมัธยัสถ์ฉันก็ภูมิใจใน ตัวของฉันที่สามารถช่วยลด ค่าใช้จ่ายของคนที่ใช้ฉัน ทั้งแก้วพลาสติกและแก้ว กระดาษต่างยิ้ม และก็ พูดออกมาว่าเราทั้งสองคนต่างก็มีประโยชน์ แต่แตกต่างกัน ขอบใจนายที่มาชวนเราคุย แล้วเราทั้งสองจะทำประโยชน์ให้กับมนุษย์ ต่อไป ทั้งสองเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตลอดไป เห็นไหมครับ โอ้โห ถ้าเขียนมาเนี่ย กี่หน้ากระดาษครับนักเรียนครับ เยอะไหม เปิดไมค์ ตอบนะครับ เยอะไหม หนูฟังแล้วหนูได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องลูก ช่วยตอบหน่อยครับ ข้อคิดจากเรื่องนี้คืออะไรครับที่ครูกำลังนำเสนอให้พวกเรา โอเค เยี่ยมมาก น่ารักมากเลยลูก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นะครับ น่ารักมาก ก็คือทุกคนมีประโยชน์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ในความเป็นจริงแล้วแก้วกระดาษมันพูดได้ไหมลูก พูดไม่ได้ แก้วพลาสติกก็พูดไม่ได้ แต่เราไปสมมุติฐานเขาให้เขามีชีวิตไงครับ เขาเรียกว่าบุคลาธิฐานนะ นี่เขาเรียกว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการอย่างสร้างสรรค์คำว่าสร้างสรรค์ที่นี้ครูต่อท้ายด้วยคำว่าสร้างสรรค์ สร้างสรรค์ในที่นี้ก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ภาษาที่เราใช้นะครับ คนอ่านอ่านแล้วได้ความรู้อ่านแล้วได้ข้อคิดอ่านแล้วสามารถนำไปต่อยอดนำไปปฏิบัติได้นะครับ ฉะนั้นแล้วครูถึงบอกว่าตัวละครมีแล้วแก้ว2ใบใช่ไหมครับ สถานที่ก็คือห้องเรียนแห่งหนึ่ง ตัวละครแสดงพฤติกรรมต่อกันก็คืออะไรครับ เขาทำอะไรกันครับ พูดคุยกันบอกประโยชน์ของกันและกัน และเขาไม่ได้ตำหนิกันด้วยเนี่ยแสดงว่า ทั้งสองคนมีไมตรีจิตต่อกันไหม มีนะครับ สรุปนะครับเกิดอะไรขึ้นเขาก็พูดถึงเรื่องประโยชน์ของตัวเอง ทั้งแก้วพลาสติกและก็แก้วกระดาษ ใช่ไหมครับ นี่คือสื่อการสอนของครูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเวอร์วังอลังการ มีแค่แก้วกระดาษ1ใบนะครับ กับแก้วพลาสติก1ใบ ก็สามารถเป็นสื่อในเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการได้นะครับ อันนี้ฝากเอาไว้ วันนี้ครูจะลองให้นักเรียนได้เขียนเรื่อง จินตนาการนะครับ เรื่อง จินตนาการจากภาพที่ครูกำหนดให้ความยาวนะครับ ความยาวไม่เยอะนะครับ ให้ฝึกเขียนเริ่มจาก 4-7 บรรทัดนี่นะครับ วันนี้ครูจะแคปหน้าจอแล้วก็ ส่งภาพนี้ให้นักเรียนดูเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ในตัวละครเนี่ยมีเยอะมากเลย มีทั้งสิงโต แต่ตัวละครเอกน่าจะเป็นสิงโตใช่ไหมลูก เราจะไปตั้งชื่อสิงโตว่าอย่างไรก็ได้ แล้วคุณก็อาจจะให้กวางตัวนี้หรือตัวนี้ หรือ กระต่ายตัวนี้พูดคุยกับ สิงโตก็ได้ ให้เราเป็นคนสร้างพล็อตเรื่องขึ้นมาเอง ว่าเขาจะสนทนาอะไรกันแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครูจะรออ่านนะครับ การเขียนเรื่องจากภาพ ตามจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ของพวกเรานะครับ ครูเชื่อว่าเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ตัวน้อยๆของครูในวันนี้นะครับ จะเป็นนักเขียนนะครับ ครูเป็นคนที่โชคดีมากเลยนักเรียนรู้ไหม โชคดียังไงรู้ไหมครับ ทุกๆปีที่ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการของเด็กๆนักเรียนเนี่ย ครูไม่ต้องไปสรรหา search หาเรื่องนิทานจาก Google ไม่ต้องไปเข้าห้องสมุดแห่งชาตินะครับครูสามารถได้อ่านงานเขียนของเด็กนักเรียนนะครับวันหนึ่งถ้าสอน2ห้องก็ปาเข้าไปเกือบ50เรื่อง นะครับเป็นความโชคดีแล้ว หลายๆคนก็จะตกตะกอนความคิดความอ่านที่เคยประสบพบเจอจากเรื่องที่ดูจากเรื่องที่อ่านแล้วนำมาเขียนเป็นเรื่องของตัวเองได้นักเรียนเชื่อไหมว่าตอนนี้พวกเรากำลังจะเป็นนักเขียนตัวน้อยนะครับ นะครูจะรออ่านนะครับรออ่าน วรรณกรรมเรื่องแรกอย่างเป็นทางการของพวกเรานะครับวันนี้นะครับ การเขียนเรื่องจากภาพจำไว้เลยว่าจะมี4ประเด็นหลักๆที่ครูให้ก็คือ1จะต้องมีตัวละครใช่ไหมครับ2สถานที่หรือฉาก3ตัวละครแสดงพฤติกรรมต่อกัน นะครับแล้วก็สุดท้ายหลังจากที่ตัวละครแสดงพฤติกรรมต่อกันแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นก็จะเป็นบทสรุปเลยว่าเรื่องที่เราเขียนนั้นเรากำลังเขียนเรื่องอะไรอยู่เขียนสื่อถึงอะไรนะครับใครมีข้อสงสัยไหมลูก ไม่มีข้อสงสัยนะครับนักเรียนอ่านนะครับเขาบอกว่าเขียนนะครับด้วย ตัวบรรจงนะครับตัวบรรจงครึ่งบรรทัดคือพยายามเขียนให้สวยที่สุดนะลูกนะ ถึงเรามีเวลาเยอะนะครับวันนี้ต้องขออภัยที่เข้าสายนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่ครูต้องการสอนพวกเราแค่หนึ่งตัวชี้วัดก็คือการเขียนเรื่องตามจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ในมาตรฐานที่ท 2.1 การเขียนนะครับวันนี้ อีกประมาณสัก 20-30 นาทีครูจะรออ่าน ผลงานของพวกเราถ่ายให้ชัดๆด้วยนะครับเขียนลงในสมุดนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ขอบใจพวกเรามากนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาแค่19 นาที ที่เรามีการบันทึกวิดีโอสอนผ่านออนไลน์กันนะครับแต่ครูเชื่อว่ามันเป็น19 นาทีที่มีคุณค่านะครับที่ได้พบปะพูดคุยกันนะครับครูจะบันทึกวิดีโอแล้วก็ลงไว้ใน YouTube อย่าลืมนะครับเข้าไป กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับที่ห้องนะครับ เจโล่แอนด์ ราม นะครับเป็นห้องของครูเองนะครับใครที่อยากจะ ติดตามเกี่ยวกับเรื่องสื่อการสอนภาษาไทยนะครับอาจจะเป็นสื่อที่ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากมายแต่เชื่อว่าสิ่งที่ครู จะนำเสนอนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ขอถ่ายรูป